สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไร ช่องอะไร
คุณนายน้อย Channel พูดดิ
มาแล้วแน่
คุณนายน้อย Channel เย้
เอ๊ะ
วันนี้เราจะมารีวิว
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้ เพราะว่ายังไม่ได้บอกเด็กวาย
เอ๊ะ อ๋อเซอร์ไพรส์เหรอ่ะ
ใช่เซอร์ไพรส์
อ๋อห่าน นี่ไงไม่รีวิวห่าน
สั่งของมาแล้ว
ใช่ นี่ไง
นี่
ไม่ใช่เปิดมาเจอช็อกโกแลต
อยากรู้ไหมว่าคืออะไรเอาเปิดเล
เปิดซิเปิดซิ
ย
อะไรเนี่ยอะไร
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เนี่ยอะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้อยู่ในนี้หรือเปล่าลูก นี่ไง
มันคืออะไรเนาะ
มันคืออะไรเนาะมันคือ
แตงโมแตงโมแตงโม
โปสเตอร์
จี้
แต่มันไม่ใช่โปสเตอร์ธรรมดา มันเป็นโปสเตอร์ที่มีเสียง
มีเสียงด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้มันเป็นภาษาไทยนะคะภาษาไทยจะมี
แตงกวา นะแตงโม อันนั้นเจ
เอ่อเสียง
อันหนึ่ง
ก็ไก่ก็ไข่อะไรแล้ว มันจะมีเสียงเพลงด้วยอยู่ในนี้
นั้นเจอันนั้น
นี่นี่นี่ ตั้งใจฟังหน่อยดิคะ
อะไร
ไออันนี้จะเป็น
เออ
อ่าโปสเตอร์เกี่ยวกับสัตว์ มีสองภาษา
โอ้
ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ
เลิศค่ะ
ว้าว
ไม่
เย้
ไม่เลย
เดี๋ยวเรามาติดแล้วมาใส่ถ่านกันดูว่า มันจะเป็นยังไง เพราะว่าแม่ก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน
โอเคไปติดตั้งกันเลยเนาะ
โอเคค่ะ มา
โอเค
อันนี้อ้วนเล่นห่างแล้ว
มา เรามาใส่กันแล้วเราก็จะมาลองดู
อ้วนเล่นห่านแล้ว
อันนี้
เอาอ้วนเล่นห่าน
เอามีเสียงด้วย
อ้วนเล่นห่าน
เอ้ยว้าว
L ไหนทำไปชื่อดิทำไปชื่อคนเอ
โอเค โอเค อันนี้แม่ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องมินี่ค่ะ เดี๋ยวหล่น มาฝั่งนี้ ว้าวมิลามิลาเก็บให้แม่ก่อน อ่า วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยเขาจะมีนี่ค่ะ เขียนไว้ให้เรา นี่ กดปุ่มไหน ปุ่มเพลง ปุ่มอ่าน ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง ปุ่มเปิด ปุ่มปิด เนี่ย ปุ่มอ่านต่อเนื่อง ตรงนี้ใช้ง่ายมากเลย แล้วรู้ไหมว่า เนี่ย แผ่นเนี้ยเท่าไหร่มิลาให้ถ่ายไม่ให้ถ่าย
แล้วใครจะไปรู้เนี่ย
อ่ะให้ถ่ายให้ถ่าย กี่บาทดี
ยอมแล้ว
กี่บาทดีมิลามิลาให้ให้แผ่นเนี้ยกี่บาทดี
เอาแซนยี่สิบสามสิบ
แผ่นเนี้ย ตอนแรกอะแม่คิดว่าโหน่าจะเป็นร้อย เพราะว่ามันมีเสียงด้วยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันแค่ห้าสิบเก้าบาทเอง ถูกมาก
ห้าสิบเก้าบาทพาเด็กเรียนนะเนี่ยมีงูด้วย
ใช่ ห้าสิบเก้าบาท เรามาเรียนรู้กันได้เนี่ยเห็นไหมอ่ะ
ทำไมได้
เดี๋ยวไปแปะกันก่อนเนาะไปแปะกันก่อนนะ
แปะตรงไหนอ่ะ
แปะตรงกำแพงนี้เลย
นี่อ่ะ มีที่ห้อยอยู่เนี่ย
อ่า เดี๋ยวเรามาแปะตรงกำแพงนี้กันดีกว่า
กด เนี่ย
เดี๋ยว นี่เราจะห้อยอย่างนี้ แล้วก็แปะอย่างนี้
เราต้องเอากาวออกปะ
ใช่ เอาออกเลยเลยมินี่คะมินี่คะ
คะ ไหนพี่แอบละ
อ่า
ไหนพี่แอบละ
อันนี้เขาจะแถมมาให้ด้วยนะ โอ้
แอบแล้ว
ว้าว
พี่หายไปไหนวะอันนี้ดู เนี่ยดูไหม เบ๊ะ เนี่ยเออหมูหมูหมูเอ้ยไปดูอันนู้นดูแม่เบียร์ติดแล้วนี่
ว้าว เลิศเดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ปี
ภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่
มา
สนุกไหม จิ้มกันสนุกเลย
ฮะ
อ้าวนี่หายไปไหนเนี่ยอันนึงอ่ะ
เนี่ยไง
เออไม่ใช่ผ่านสิ
อ้วนเอาไปเล่นแล้วเล่นไหนแล้วล่ะ
มินิไม่ดึงนะคะ
เฮ้ยมาชู นัดไข่
มินิพูดตามสิ
ไหนนี่พูดดิไปนี่เอาอันนู้นเอาอันนู้นไปคนละอัน
อ่ะมินิไม่ปากค่ะงั้นมินิพูดตามสิมินิพูดตามสิ Apple
อีทอีท
มันใหญ่มันใหญ่
อืม
อีท
Apple ตรงไหมพอตรงไหม ตรงปะ
อ้าว ทำไมได้เหรอทำไมไม่ได้
ตรงไหมอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ทราบไม่ไม่ทราบด้วย
ให้เขาก่อน
ให้ทุกคน
หายไปอันนึงอ่ะ
เปลี่ยนยังไง
โอ้สวย
มันจะเปลี่ยนยังไงอะเปลี่ยนให้มันพูดแค่ตัวเอตัวบี
ครบแล้ว กดอันนี้สิลูก
เอ
แล้ว
มันเป็นของเล่นเนี่ยเสียงเนี่ย มันก็จะเสียงตัวอี
อืมมันใหญ่ มันใหญ่ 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 พี่พูดตามด้วยได้ไหม
ไม่
สอนน้องไงลูก
สอนน้องไงสอนน้อง
ปิดเสียงอ่ะ
เบาสิ
เออเราเสียงด้วย
ใช่
เอ้ยแน่นอนนะ
พูดถึงอ่ะห้าสิบเก้าบาทอ่ะโคตรคุ้มนะ
อืม
เออ
ใบละก็ใบละห้าสิบเก้าบาทละ
ใช่ แล้วก็แถมอันนี้มาให้เราด้วยนะ
อืมอืมเอาหลุดแล้วไม่เป็นอ่ะ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนภาษาได้ปะ
มันเปลี่ยนภาษาไม่ได้อ่ะ โอ้เสร็จจังเลย
สวยจังเลยค่ะ
โอ้สวยจังเลยค่ะ
มันก็พูดคำเดิม
ล่ะ
ไอ้แบบตรงนี้เนาะ มันก็จะกดให้อ่ะ
อืมสวยไหมคะ
ใหญ่ค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ไปนั่งทำการบ้านเลย อื่นนิดนึง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันอันใหญ่
เหรอ
ใช่ แล้วก็มันจะมีเพลงด้วย
ใหญ่
เออนี่กดดิกดดิ
เฮ้ยเสือ
ใหญ่ที่มันมีหูมั้ง
กดตรงไหนถึงจะมีเสียง
หูใหญ่กว่านก ไม่ได้หรอก
กดได้สิ
ก็คือมันสีสีแดงให้มันเปลี่ยนเป็น
อ่ะอย่าไปกดค่ะ อันนี้กดไม่ได้
หมา สิงโต
อืม
จี้แต่จี้
โอ้ยมีเสียงร้องให้ฟังเลยพี่
เจอกันสวัสดีครับ
เฮ้ยภาษาไทยก็มา
บ๊ายบาย ไว้เจอกันอีกนะคะ
อ้าว
เจอเจอสวัสดีครับ
ทำไมอันนี้กดไม่ได้
มันใหญ่ มันใหญ่
อุ๊ย
เออ มันใหญ่เลยนะ เฮ้ยมีเพลงเนี่ย เฮ้ย เพลงอะไรวะ เพลงอะไร เอ๊ะ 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 เพลงมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
มีเกมให้เล่นด้วย อ่า เดี๋ยวแม่จะกดนะ
อ่าเล่นเกม
ไปเล่นเกมกับเจโจกันเถอะครับ
อ้าว
ชอชิงอยู่ไหน
ชาสิง
ชอชิง
ชาสิง ว้าว เก่งจังเลย
เย
เก่งจังเล้
เก่งจังเลย
ย
ซอโซ่อยู่ไหน
ที่ไหนคะ
ลาโซ่อยู่ไหนแล้ว
ซอโซ่อยู่ไหนคะซอโซ่ซอโซ่อยู่ไหนลูกจิ้มเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
นี่
ซอโซ่
ว้าวเก่งจังเลย
ว้าวเก่งจังเลย
เย
มันมีหมด
บอใบไม้
บอใบไม้
ที่ไหนคะ
บอใบไม้อยู่ที่ไหนคะ จิ้มตรงนี้
บอใบไม้
บอไม้ไม้
เก่งจังเลย
ลอจุฬา
มีกัน
รอจุฬา
ที่ไหนคะ
รอจุฬาอยู่ไหนคะ
กด กด
ลอจุฬา
ว้าว เก่งจังเลย
หาร
อืม
พอสำเภาอยู่ที่ไหนคะ
ทหาร ภาษาเผานี่
อ๋อทำเป้าอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ได้เดี๋ยวนี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยว
พอสัมภาษณ์อยู่ไหนคะ เร็ว
พอสำเภา
ว้าวเก่งจังเลยอย่าเพิ่ง
ว้าวเก่งจังเลย หมดยัง
นอนเน
ยังอีกอ่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
นอนเนนอยู่ที่ไหนคะ
นอนเนน
ว้าวเก่งจัง
ว้าว เก่งจังเลย
ออ่าง อยู่ที่ไหนคะ
ยาว
อ่าอ่า
อ่าง
ว้าวเก่งจังเลย
ว้าว เก่งจังเลย
อ่ะ
ยอ
อืมอืมอืมมันใหญ่ มันใหญ่
อันไหนลูก
เนี่ยรูปดินสออะ
ลูกดินสอ
เฮ้ย มีจิ้มไหลเบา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 เออเออเออนู่นนู่นเขาจิ้มไหลนู่นนี่นู่นโอ้ย
เออ มัน เอ
อ๋อไอไอกดอันนี้
เปลี่ยนภาษาเหรอ
เปล่า มันไอ้นี่ มันจะไม่มีเสียง
เย่นี่นี่ตรงนี้ มีตัวนี้ด้วยนะ
มีตัวอะไรอะ
หงส์หงส์
เออเสื้อ
อันนี้อะไรไม่ได้ไฟเสือ
อะไรชีอะไรอ่ะ
สีเขียวค่ะ เป็นไงบ้างคะ โอเคไหมมิลาชอบไหม
เรื่อยๆ
ชอบไหมคะ
ดูหน้านะ
มิลลี่ชอบไหมคะ
มันเลยรุ่นแล้ว
ชอบ ชอบ เอาไว้ให้พี่สอนน้องได้ไง เพราะว่ามันมีทั้งสองภาษา
เออ อืม
อืมเนี่ย เราไม่ต้องแบบว่า มาบอกละจิ้มแล้วมันก็จะบอกเองว่าเนี่ย คืออะไรอันนั้น
อืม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 
ง่ายมาก ถ้าใครสนใจ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ <laughs> สนใจเข้าไปดูใน Shopee ได้ พิมพ์ว่าอ่าโปสเตอร์
ตุปิ
มันก็จะขึ้นมาเลย
อืม อืม
สามารถเอามาสอนเด็กๆได้เลยเนาะช่วงโควิดก็อย่างนี้แหละ เราต้องหาวิธีทำให้เด็กไม่เบื่อ
เออ
โอเค ยังไงคลิปนี้ ฝาก
กดไลค์นิดพูดดิ
ฝาก กดไลค์
อย่ากดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกดขาย
กดแต่ไคร้
ให้ช่อง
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 คุณนายน้อยชาแนล คุณนายน้อยชาแนล นายน้อยชาแนลก่อนเลย
เอ้ยเอ้ย
คุณนายน้อยชาแนลก่อน
ใช่แน่
หมดละ เอ้
เออพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ย บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาลูกพี่ไปไหนแล้วพี่ พี่ไปไหนเอาไอ้พี่อยู่นี่
แมวบ๊ายบาย
บาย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 เลยบายบายเลยปิ้วพี่ลงลิฟต์ไปแล้ว
ปิดปิดคลิปไง